สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์ สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะเอาสูตรหวยนะครับเลขวิ่งเลขเด่นบนนะครับ3ตัวเด่นนะครับจะมา2ตัวหรือว่าจะมาตัวเดียวก็เพื่อนๆก็มาดูแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมฝากไปงวดก่อนๆก็เข้ามาตลอดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่4ตัวเดียวนะครับ แต่ก่อนงวดนั้นก็จะมาทั้ง2ตัวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ส่วนมากสูตรนี้มันจะเข้า2ตัวเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับผมเลยก็เอามาฝากกับเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับหวังว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะครับสูตรนี้แต่ว่าบางคนก็สอบถามมาเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยลงอีกนะครับเพื่อนๆนะครับมาลงกันมาดูซิว่าครับงวดนี้มันจะมีตัวเด่นตัวไหนนะครับเพื่อเป็นแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งในชุด2ตัวบนกับ3ตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับ ย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับวันที่1เดือน3นะครับวิธีคำนวณนะครับเพื่อนๆนะครับผมให้ดูวิธีคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาหลักพันนะครับหลักพันมาตั้งนะครับเราบวกด้วย2ทุกครั้งนะครับได้เท่าไหร่ก็มาตั้งนะครับนับเพิ่มแต้มไปอีก2แต้มนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างวันนี้หลักพันนะครับก็คือเลข9นะครับ9มาตั้งนะครับบวกด้วย2ทุกครั้งนะครับเลข2เป็นค่าคงที่นะครับเพื่อนๆนะครับ2บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ11นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับหลักหน่วยตัวเดียวมาตั้งก็คือเลข1นะครับแล้วก็นับเพิ่มแต้มเป็น2 3นะครับก็จะได้เลขเด่น3ตัวนะครับงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่16เดือน3ครับออก918นะครับเลข1จะเข้านะครับเพื่อนๆนะครับงวดนี้ครับเขาจะได้นะครับ678นะครับงวดต่อไปออกอะไรครับออก720นะครับเลข7จะเข้าหลักร้อยนะครับงวดนี้ครับเขาจะได้890นะครับเพื่อนๆครับงวดต่อไปออกอะไรครับ ออก609นะครับมาทั้ง2ตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้ครับเขาจะได้ครับ345นะครับ วันที่2เดือน5นะครับออกอะไรครับออก459นะครับ4กับ5มานะครับหลักร้อยกับหลัก10นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับ9บวก2ครับ9หลักพันนะครับบวก2ทุกครั้งนะครับก็จะได้11นะครับก็เอาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นนับเพิ่มแต้มไปก็เป็น1 2 3นะครับงวดต่อไปออกแล้วครับออก737นะครับเพื่อนๆนะครับวันที่16เดือน5นะครับ737นะครับมา3ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับงวดนี้ครับหลักพันก็คือ1นะครับ1บวก2ก็กับเท่าไหร่ครับ1บวก2ก็เท่ากับ3นะครับนับเพิ่มแต้มไปก็เป็น4 5นะครับจะได้เลขเด่น3ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับงวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่1เดือน6นะครับก็จะออก825นะครับเลข5มาตัวเดียวนะครับงวดนี้ครับก็ได้เลขเด่น3กับ4นะครับแต่ว่ามันงวดนี้มันไม่เข้านะครับเพื่อนๆนะครับวันที่16เดือน6นะครับ816นะครับไม่เข้า1งวดนะครับ เลขเด่นก็เป็น4กับ5นะครับแต่เลขออก816นะครับมันก็ไม่เข้าเลยนะครับวันนี้ครับ วันที่16เดือน3ครับเลข หลักพันก็คือเลข3นะครับเพื่อนๆนะครับ3บวก2นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ3บวก2ก็เท่ากับ5นะครับนับเพิ่มแต้มเป็นก็6 7นะครับเพื่อนๆนะครับงวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่1เดือน7ครับออก460นะครับเลขออกมานะครับงวดก่อนไม่เข้านะครับงวดนี้ก็เข้านะครับวันนี้ครับหลักพันก็คือ2นะครับ2บวก2 2เป็นค่าคงที่นะครับ2บวก2ก็เท่ากับ4นะครับนับเพิ่มแต้มก็เป็น5 6นะครับ งวดต่อไปออกอะไรครับ 7 6 4นะครับเพื่อนๆนะครับ7 6 4มาทั้ง2ตัวนะครับ4 6นะครับ6 4นะครับวันนี้ก็มาทั้ง2ตัวนะครับวันนี้ครับหลักพันนะครับก็คือเลข9นะครับบวกด้วย2ครับ9บวก2เท่ากับ11นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวก็คือ1นะครับนับเพิ่มแต้มก็เป็น2กับ3นะครับจะได้เลขเด่น3ตัวนะครับเพื่อนๆครับงวดต่อไปครับ วันที่1เดือน8ครับ932นะครับมาทั้ง2ตัวนะครับ2กับ3นะครับมาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้หลักพันนะครับหลักพันก็คือ2นะครับ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่ครับ2บวก2ก็เท่ากับ4นะครับนับเพิ่มแต้มเป็น5 6นะครับก็จะได้ตัวเด่น3ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาครับ ได้ก่อนเลยครับ <laughs> โอ้โหเห็นแล้วช้ำใจนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะครับวันที่16เดือน8ครับเลขที่ออกก็เป็น254004นะครับมาเลข4ตัวเดียวเฉพาะหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะครับงวดนี้ครับ มาดูครับวันที่1เดือน9ครับ มันจะมีตัวเด่นตัวไหนครับคือหลักพันนะครับหลักพันงวดที่ผ่านมาครับก็คือเลข4นะครับ4บวก2ครับค่าคงที่นะครับบวก2ทุกครั้งนะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับ6มาตั้งนับเพิ่มแต้มเป็นก็เป็น7กับ8นะครับเพื่อนๆครับก็จะได้เลขเด่น3ตัวก็มีเลข6เลข6เลข7เลข8นะครับมาดูซิว่าครับ3ตัวนี้ในงวดวันที่1เดือน9ที่จะถึงเนี่ยนะครับ3ตัวนี้ครับ มันจะมาหรือเปล่าในชุด3ตัวบนกับ2ตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูมาชมแล้วกันนะครับผมจะลงคลิปสูตรไหนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยนะครับรีลงช้านะครับบางทีก็ผมก็กำลังปรับปรุงสูตรใหม่ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ หวังว่านะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะถูกหวยรวยๆทุกคนนะครับหวังว่าคงจะไม่เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะครับผมหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับแล้วก็สูตรหวยผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับว่าต้องใช้วิจารณ์เยอะๆด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดนะครับก็ฝากไว้เพื่อนๆไว้พิจารณาด้วยนะครับเอาไปเปรียบเทียบอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับว่าเลขเด่นที่ผมให้ไปทั้ง3ตัวนี้มันตรงกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยหรือเปล่านะครับถ้าตรงกันก็เพื่อนๆก็เป็นแนวทางไปซื้อชุด2ตัวบนกับ3ตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับเขาฝากไว้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ